ครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับศูนย์อาหารแฮปปี้แลนด์พี่น้อง โอ้มีแต่โยนรูแนวกินลงลายไฟมากนะครับ นี่คน มาหาลูกหากินนะครับลายขนาดพี่น้องเลย เป็นศูนย์อาหารนะครับ ด้านหน้านี่จะเป็นขาย อาหารการกินนะครับ นี่ทั้งทีจะเป็น ขายน้ำส้มน้ำแซวนะครับลงลายนะครับ พิซซ่านะครับ นี่ก็เป็น ยางเลาะเรื่องอาหารการกินนะครับ นี่โอ้ขนมหวานไปจะกินแท้ เป็นศูนย์อาหารแฮปปี้แลนด์นะครับ นะเข้ามาภายใน จะมีบองหนังกินแบบนี้แหละพี่น้องครับ ร้านกระโปงกระเพรานะครับศูนย์อาหารศูนย์ร่มโอ้หลายๆอย่าง นี่เป็นแนวเป็นตะกินนะครับ ข้าวมันกงข้าวมันไก่นะครับ ข้าวปุ้นก็มีนะครับ ขนมจีน ซื้อแล้วก็มีบองหนังกินนั่นนี่แหละนะครับ คนก็จะมานั่งกินเต็มเลยนะครับ เป็นศูนย์อาหารนะครับแล้วแต่ใครจะเลือกกินนะครับมีข้าวราดกงราดแกง อาหารตามสั่งนะครับข้าวขาหมูก็มีพี่น้องครับ นี่โซนนี้จะเป็นโซนศูนย์อาหารมองหนังกินบริการเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสงเทียงพอดีนะครับ ช่วงเที่ยง คนกำลังมาหากินข้าว ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ข้าวมก ตัวนี้จะเป็นข้าวแกงนะครับ ยางเลาะเบื้องก้อนพี่น้องครับเดี๋ยว มียังเป็นตาแซบแน่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย โอ้น้ำปั่น จะเป็นขนมวงขนมหวานก็มีตามสั่งก็มีโอ้ มีแต่แนวไปตะกินดังวัดเลยพี่น้องเลย นี่ ตัวนี้จะเป็นโซนอาหารตามสั่งนะครับ ข้าวไข่ดาว ข้าวผัด โอ้อันนี้อาหารอีสาน อันนี้อาหารญี่ปุ่นแล้วนี่ นี่ครับอาหารญี่ปุ่นพี่น้อย โตริยากิ ซูชิเนาะโอ้ข้าวมันไก่ซูชินะครับ โซนทางกลางนี่ก็มี บรรยากาศนะครับ นี่แหละพี่น้องครับ โอ้คนมาหาหนังกินหลายขนาดเลยนะครับโซ่ทางนี้ นี่ครับ ตำมะฮุ่งสารพัดตำ นะครับ โอ้ร้านนี้สีเผือกนะครับอาหารข้าวแกงนะครับ ข้าวราดแกง หลายหลายอย่างพี่น้องครับ นี่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ โซนตรงนี้จะเป็นโซนข้างนอกแล้วพี่น้องอันนี้จะเป็นอาหาร แกงอีสานนะครับ โซนกายข้างนอกนะครับ จะเป็นข้าวโอ้ข้าวก็เป็นแต่แซ่บแต่เบิดเลยพี่น้องเลย โซนข้างนอกนี่ก็ลายคือกันนะครับกับข้าวกำนำก็ดี ผลไม้รากไม้ นี่ครับผลไม้รากไม้แกะให้แล้วปอกให้แล้วก็มีนะครับสังกิโลก็มี นะครับ อาหารการกินโอ้หลายอย่างพี่น้องเลยนะครับ สังกิโลผลไม้รากไม้นะครับ โซนทางพ้นนี่ อาหารอีสานบ้านเฮ้านะครับนี่ ผักกิโลกิเล็กข้าวบาทนะครับ โอ้ ราคาก็มีแพงนะพี่น้องเลย นี่ผลไม้นะครับแกะแล้วปอกแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นโซนข้างนอกของศูนย์อาหารนะครับแฮปปี้แลนด์นะครับ นี่ก็เป็นน้ำร้านน้ำนะครับ น้ำปั่นนะครับ นี่จะเป็น ร้านพักนะครับ อันนี้โยด้านหลังนะครับ พี่น้องครับ ก็ จะประมาณนี้นะพี่น้องครับ สุดท้ายนี่ก็คลิปแฮปปี้แลนด์นะครับศูนย์อาหารนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับผม